สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับสบายๆนะในช่วงคุยสบายมองโลกกับ ArjarnSek นะครับช่วงบ่ายๆนะครับหรือเย็นๆก็แล้วแต่นะมีเวลาหากาแฟสักแก้วนะครับมาจิบมาคุยกันนะ คุยกันนะครับในฉันมิตรนะครับเป็นพี่เป็นน้องนั่นเองนะครับนะเพื่อเราจะได้เข้าใจนะครับว่าเรามองโลกเข้าใจโลกอย่างที่มันสบายๆทำได้ไม่จำเป็นต้องตึงเครียดกับข้อมูลข่าวสารแต่เราก็ต้องติดตามมันแต่อยู่กับมันได้ด้วยการใช้ปัญญาในการนำสาระประโยชน์มาใช้นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะพูดถึงเรื่องของสมมุติฐานที่ผิด นะครับมันมีผลกับการมองโลกนะคลิปนี้นะจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเข้าถึง ความจริงของสมมติฐานการมองโลก ทำยังไงนะครับคือหลายท่านเนี่ยสงสัยเอ๊ะ เราจะเข้าถึงความจริงของสมมติฐานได้ไงเราจะเชื่อได้ไงว่าสมมติฐานนั้นเป็นจริง วันนี้จะมาคุยกันนะครับ เพราะสมมติฐานการมองโลกการวิเคราะห์การคาดการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดปรากฏในโลกนี้สำคัญ นะถ้าสมมติฐานผิดการวิเคราะห์คาดการณ์ก็จะผิด นะอย่างไรลองย้อนกลับไปดูนะครับในคลิปก่อนนั้นเนี่ยที่ผมได้ทำนะลองย้อนดูนะก็จะเข้าใจมากขึ้นก่อนมาฟังคลิปนี้หรือว่าท่านจะฟังคลิปนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยย้อนกลับไปดูนะในคลิปเก่านั้นนะครับ คือการเข้าถึงความจริงของสมมติฐานการมองโลกเนี่ย อันนี้มันอยู่ที่ท่านมั่นใจล่ะ คือบางคนก็มั่นใจนะว่าการมองโลกของเขาถูกสมมติฐานเขาถูก แต่ผมก็มั่นใจนะในการมองโลกสมมติฐานของผมว่าถูกจึงมาคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับ มันการเข้าถึงความจริงของสมมติฐานการมองโลกเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง ในคลิปนี้จะบอกนะครับ ทำอย่างไรบ้าง นะลำดับ นะการที่จะเข้าถึงนะในความจริงของสมมติฐานนั้นคลิปนี้ก็จะบอกนะครับ มาอันดับแรกก่อนเลยนะเครื่องมือสำคัญนะครับที่จะทำให้เราเข้าถึงความจริงของสมมติฐานคืออะไร นะความจริงของสมมติฐานบอกนะครับย้อนดูคลิปเก่านะฮะ มันมีบอกไว้นะ5สมมติฐานที่ผมมองว่าคนในโลกเนี่ยมองผิดและที่ถูกเป็นยังไงนะครับ แต่คลิปนี้พูดถึงเครื่องมือสำคัญนะที่จะทำให้เราเข้าถึงความจริงของสมมติฐานก็หนึ่งต้องมีสมาธิ สมาธิคือความสงบความตั้งมั่นความโปร่งสบายของจิตใจนะถ้าจิตใจท่านวุ่นวายสับสนไม่รู้สึกสงบไม่รู้สึกตั้งมั่นไม่โปร่งเบาเนี่ย จิตใจท่านวุ่นวายสมองท่านก็วุ่นวายเพราะฉะนั้นท่านมองคาดการณ์วิเคราะห์อะไรมันคลาดเคลื่อนผิดพลาดไปหมดเลย สองนะครับสติ ความอยู่ที่กับปัจจุบัน นะการอยู่ที่ปัจจุบัน ทันอยู่กับปัจจุบันของความนึกคิดตัวเองนี่แหละ นะครับใคร่ครวญ นะของตนเองนี่แหละ นะครับ ต่อข้อมูลข่าวสารที่เกิดปรากฏ นะถ้าเราไม่มีสติเราไม่ทันความคิดตัวเองนะครับมันจะถูกแทรก นะมันจะถูกอคติแทรก นะเดี๋ยวจะมาคุยกันนะเพราะฉะนั้นสตินี่สำคัญมากเพราะว่าการที่3ตามมาคือมันตามมาด้วยคำว่าอุเบกขา อุเบกขาแปลว่าความวางใจเป็นกลาง นะครับไม่ปล่อยให้อคติ4คือโลภโกรธกลัวหลงเนี่ยมันแทรก พอถ้าเกิดถูกอคติ4แทรกปุ๊บเนี่ยใจไม่เป็นกลางปุ๊บสติหลุดปุ๊บสมาธิไม่มีเนี่ยท่านวิเคราะห์คาดเคลื่อนผิดพลาดหมดนะครับเพราะสมมติฐานของท่านคาดเคลื่อนผิดพลาดท่านไม่สามารถมองโลกตามความเป็นจริงได้ ประการที่4นะครับปัญญา นะถ้าท่านมีสมาธิสติ อุเบกขาปัญญาปัญญาคืออะไรครับความรู้เหตุรู้ผล รู้ที่มาที่ไปของสิ่งต่างๆว่าทำสิ่งนี้จะส่งผลอย่างนี้ทำสิ่งนั้นจะส่งผลอย่างนั้น นี่คือปัญญาเหมือนการคิดวิเคราะห์คาดการณ์ต้องใช้ปัญญาเพราะใน4องค์ประกอบนี้นะครับสมาธิสติอุเบกขาปัญญาจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญของการได้มาของความจริงของสมมติฐานนั้น ทำอย่างไรครับ แต่เวลาทำนี้มันไม่ได้เรียงแบบ1 2 3 4ที่ผมพูดนะ อันดับแรกเลยการที่จะทำให้ได้ความจริงของสมมติฐานเนี่ย สติ คือความรู้ตัวที่ปัจจุบันสตินี่มาก่อนเลย สติอยู่บ่อยๆทำให้เป็นสมาธิ สมาธิบ่อยๆจะเป็นอุเบกขาคือใจจะวางความเป็นกลาง ไม่เข้าข้างฝั่งไหนไม่เชียร์ฝ่ายไหนเห็นตามที่มันเป็นจริง แล้วจึงเข้าด้วยปัญญา พินิจพิเคราะห์ใคร่ครวญไตร่ตรองข้อมูลข่าวสารทุกอย่างความนึกคิดของตนเองในการคิดวิเคราะห์ด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผลสิ่งต่างๆเดี๋ยวภาพนะครับ มันใคร นะครับที่ต้องการปรารถนาการเข้าถึงความจริงของสมมติฐานการมองโลกเนี่ยก็ทำตามข้างต้นนะที่ผมบอกไปแล้ว นะเพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมทำในการมองโลก นะครับเราจะได้ไม่มองวิเคราะห์คาดการณ์จากสมมติฐานที่ผิดนั่นเอง นี่นะครับทำไมผมบอกว่า หลายครั้งหลายหนนะ ความคาดการณ์ของผมไม่ 100% หรอกแต่แม่นยำ 70-80% ที่มาชวนพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ใครต้องการนะครับนะเลี้ยงกาแฟผมนะก็สามารถทำได้ ในการกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับหรือว่ากดนะขอบคุณนะหรือว่าจะร่วมสนับสนุนในบัญชีผมก็ได้นะครับในการพูดคุย สบายๆแต่ได้ความรู้ได้ปัญญา ในการมองโลกนะครับการมองโลกคุยสบายกับArjarnSek ฟังพี่มิยาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ